ครับ สวัสดีครับ ผมพิเพลินกาละวายนะครับ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจท่องเที่ยวชุมชนวิถีชุมชนตำบลบ้านแหลนครับ ตอนนี้ตอนนี้เราก็จะพามาดูพวก น้องๆพี่ๆเขามาล้างผักตบชวา หรือว่าแถวแถวบ้านเราก็เรียกกันผักป่องนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไอ
มันจะเปื่อยไวขึ้น
โอเคครับงั้นตัวช่วย อันนี้นะครับไอ้ที่ คนนี้นะครับที่พาน้องชมพู่ไป สวัสดีครับ ผมนายแสงทิพย์จันหอมศรีพิพัฒน์ เป็นเจ้าของไร่นาสวนผสมเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงเรา วันนี้ผมมาต้มผักตบจะทำ จะทำแผ่นผักตบชวา ตอนนี้ต้องต้มน้ำอยู่ รอวัตถุจะขึ้นต้ม เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูอีกที่หนึ่งครับ ที่เขากำลังทำกันอยู่ การที่เขาทำครับ ต้อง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 สามัคคีกันจริงๆครับ ผมเป็นคน คนคนนู้นไม่มีอะไรครับ คนนู้นพูดอย่างเดียวครับ คนนู้นเขาพูดอย่างเดียว คนนู้นครับ เห็นไหม
ลองลองเรียกลองเรียกเรียก
พี่ตุ๋ยครับ พี่ตุ๋ยครับอืมอืมเห็นไหมครับ
ไม่ถ่ายรูปไม่ใช่ถ่ายรูปนะวิดีโอนั่นน่ะ
อืมอันนี้จะมาชื่อเอาแต่ที่ผมไม่ไปครับ เพราะว่าผมกลัวมีดบาดมือผมครับ เขาจะแล้วเขาจะแกล้งผมครับ
พี่เต๋อถ่ายคลิปหน่อยครับพี่ทำอะไรอยู่พี่
กำลังหั่นผักป่องครับ ตัดผักป่องหรือว่าผักตบชวา
อ๋อ จะทำอะไรพี่
เดี๋ยวก็จะเอาไปต้ม
อ๋อ แล้วต้มเสร็จแล้วพี่
ฮะ
ต้มเสร็จแล้วจะไปทำอะไรต่อครับทำยังไงต่อ
ต้มเสร็จแล้วก็เอามาตาก
อ๋อทำเป็นกระดาษใช่ไหม
เอามาตากให้แห้ง แล้วก็จะรออัดเข้าลูก
อ๋อ อืมทำเป็นถ้วยใช่ไหม
ครับผม ครับผม ก็จะทำเป็นถ้วยหรือเป็นถาดเป็นกระด้งอะไรก็สารพัดนะครับที่ว่ามันมีเบ้าหล่อเบ้าหลอม
อืม อืม
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวเราติดตามเลยนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเรามาคุยกับยายล้วนนะไป <coughs> ถ่ายคลิปหน่อยครับถ่ายคลิปหน่อยครับทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
หั่นผักตบชวาจ้า
อ๋อทำอะไรครับ
ทำกระดาษสาหรือเป็นภาชนะถ้วยชามก็ได้จ้า
อ๋อพอหั่นเสร็จนะครับยายล้วนทำอะไรต่อครับพี่ พี่อ้วนครับ
ก็เอาไปต้มจ้ะ
อืม
เอาไปต้มให้ประมาณสองสามชั่วโมงแล้วก็เอามา เทใส่รองแบบเป็นแผ่นกระดาษสาได้จ้ะ
อ๋อเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ
จ้า
โอเคครับ
แล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วยนะกดไลค์กดแชร์ช่วยแผ่นดินแม่จ้า
<laughs>
อย่างนี้ไม่ถูกหลักนะครับเนี่ยต้องคนอย่างนี้ครับ ต้องคนอย่างนี้ครับ
เขาเรียกว่าร่อนแล้วพวกคุณ
อย่างนี้ครับทางร่อนครับ ถ้าอย่างนี้ไม่ถูกครับ แรงว่างบ่ อ้ายขอพ่อนาจักหน่อย ก๋วยเตี๋ยวร้านเดิมปากซอย อย่าให้ใจลอยคอยนาน อ้ายเป็นเจ้ามือ อิ่มท้องบ่ต้องหารกัน ได้สบตาเป็นรางวัลก็ขึ้นสวรรค์แล้วใจคนคอย ขอบคุณครับ อืมดีเอา โอ้นี่ นี่นี่เลยนี่เอา
เขย่านิดนึง แล้วก็เอาเคี่ยเคี่ยให้ตรงนั้นเข้าไป
อ่ะพี่เอาเลยช่วยกัน
นั่นแหละ ที่หนูบอกอะแล้วมันต้องตบใช้มือตบ
เอาเลยพี่
ตบอ่าตบนั่นแหละ
อ๋อได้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 
นั่นแหละ
กลัวปูดู
ไม่เป็นไรเราก็เราก็ลองผิดลองถูกไงไม่เป็นไรหรอกเราก็ได้รู้หลายๆวิธี
ความคิดว่ากลัวปู เออแบบนี้ดีแล้วล่ะเออได้สองอันสามอันน่าจะได้เว้ย
ใช่ถ้าเมื่อกี้เราช้อนไปเหอะเท่าไหร่มันก็ไม่เต็ม
พอพอยังครับวิวิไวยากรณ์ครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงไม่นี่